สวัสดีสวีเดนนะคะ มื้อนี้วันจันทร์พี่น้อง วันจันทร์ที่ 30 หรือ 31 <laughs> ลืมมื้อลืมเว็นเนาะ โห แต่ว่ามื้อนี้ไปเฮ็ดเวียกพี่น้อง นี่เห็นแดดเนาะ เห็นแดด ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศ วันมีแดด คันพ้อแดดนี่ก็ฟ้าวแล้วพี่น้อง ฟ้าว ฟ้าวออกมาเบิ่ง ฟ้าวออกมาชมบรรยากาศ ตอนมีแดดนะคะ นี่ ก่อนที่แดดเขาจะหุบ ว่าซ่าน ปะพี่น้องไปต่อ หาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศก็อย่างนี้แหละ ป๊าด ไปเบิ่งข้างบ้านพี่น้อง อันนี้ฟืน ฟืนเอาไว้ดังไฟเนาะ มันยามหนาว ดังทุกมื้อละไฟน่ะ อู้ อากาศดีอยู่ บ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้อง แต่ที่สำคัญ ตลอด มาตึกสะดุ้งเด้อนี่ <laughs> น้ำมากพี่น้อง ฝนตก บรรยากาศเพิ่นก็ได้ ไหลแฮงเด้นี่ เดี๋ยวก็เซาะเอาดินข้างบ้านไปหมด นี่ก็จะเป็นป่าผักกูดพี่น้อง ป่าผักกูด นี่ป่าผักกูดแม่ใหญ่นางแล้วนี่ สบลบ น้ำจักไหลมาแต่ไสแน่ ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ แก ปาด ไม่ต้องตามมานะเจ้าเหมียว เดี๋ยวตกน้ำเนี่ยน่ะนะ เออ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราว เดี๋ยวตกน้ำเด้อ มันลอยตกแล้วบ่ มานี่มา ว่าสิแล่นนำหลายแมวก็ได้ เดี๋ยวตกน้ำข่อยซอยบ่ได้เด้ มันหนาวอะ ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะ ว่าสิย่างออกไปอีก พาพี่น้องไปย่างออกยืดเส้นยืดสายนั่นล่ะ เห็นบรรยากาศ ป๊าด เห็ดอีหยังล่ะนี่ <laughs> เห็ดปวกบ่พี่น้อง เห็ดอุกหกอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็ด เห็ดพี่น้อง เห็ด เห็ดกินบ่ได้ดอกนี่ ขนาดหนาวๆ เขาก็ขึ้นเนาะพี่น้อง ไปต่อ ใบไม้ก็โลน พี่ ปู๊ น้ำคือไหลแฮงแท้พี่น้อง ไหลแฮงอีหลีเด้นี่ ไปอีกหม่องหนึ่ง เอ๊ะ โอ้ยน้ำไหลคัก ไหลแห้งคักพี่น้องพี่น้อง ไหลลัวลัวเลย สะพานตำบักหุ่งแม่ใหญ่นางเด้นี่ ปาด เบิ่งติล่ะพี่น้องน้ำไหลแห้งอีหลี ปาดพุ่น ข้างบ้านแม่ใหญ่นางมีน้ำตก <laughs> บรรยากาศดีๆนะคะ นี่ ห้องใบไม้ว่าสิแงน ถ่ายพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดีดี ต้นไม้กำลังเหลือง แงนถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งนี่แม่นข้อยสิ <laughs> โทรศัพท์ข้อยตกน้ำนี่ ตกน้ำนี่หมดสิทธิ์เลยเด้พี่น้อง <laughs> งมบ่ได้เลยเด้ โอ้ ถ่ายบรรยากาศน้ำมากให้พี่น้องเบิ่งนะ อากาศดีๆนะคะทุกคน เบิ่งติล่ะใบไม้มันโลน เว้าถึงก็ลืมถือไม้กวาดมานำเนาะ กวาดลงน้ำนี่แหละ บรรยากาศ พาไปต่อ ไปต่อจ้าไปต่อ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง น้ำมันไหลแห้งอีหลี พุ่นน่ะ ไหลแรงมากๆไหลแรงจนๆเลย <laughs> ถ่ายอยู่ข้างบ้านล่ะพี่น้อง ไปย่างต่อเฮา บรรยากาศใบไม้ เปลี่ยนสี ก็จะเข้าหน้าหนาวเต็มตัว ถือว่ามื้อนี้ก็ บ่ค่อยหนาวปานใดแต่ว่าก็เย็นๆแต่ว่า บ่หนาวหั้นนะพี่น้อง เย็นสบายดี แบบนี้ก็พออยู่อยู่ซุมื้อเนาะพี่น้องว่าบ่ คันอากาศเป็นแบบนี้ว่า ปั่นจักรยานก็บ่หนาว ก็พอทนได้นะ